เรามาอธิษฐานกัน บางครั้งคุณรู้สึกแบบนี้ไหม ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอธิษฐานอะไร โดยเฉพาะตอนเช้า รู้สึกไม่ค่อยมีสันติสุขเลย แน่นอนฉันมี การดูนาฬิกาจะบอกว่า ถึงเวลาต้องไปแล้ว แต่เมื่อมองกลับเข้ามาในหัวใจของคุณเอง คุณจะรู้ว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลยในวันนี้ ถ้าไม่มีพระเจ้า ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ วันนี้ฉันขอเชิญชวนคุณให้อธิษฐานตามฉันว่า พระเยซู ลูกขอมอบวันนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ถึงแม้ว่า ลูกจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกเชื่ออย่างแน่วแน่ว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อ ผู้ทรงหวังดีต่อลูกเสมอ ขอบคุณที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกในวันนี้ และลูกไม่ต้องกลัวหรือเครียดกับอะไรเลย ขอให้ลูกได้สัมผัสว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ และทรงทำการของพระองค์อย่างชัดเจน ลูกเชื่อว่าลูกจะเห็นการปกป้องและการอวยพรของพระองค์ในวันนี้ และทั้งหมดนี้เพราะพระองค์ทรงรักลูกและทรงแสนดีต่อลูก ลูกขอใช้คำพูดของกษัตริย์ดาวิดที่ว่า จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของข้าพระเจ้ามาจากพระองค์ สดุดีบทที่ หกสิบสอง ข้อ ห้า ลูกขออธิษฐานว่า ลูกจะได้สัมผัสการพักสงบในวันนี้ ลูกขอให้พระองค์ทรงช่วยลูก ได้เห็นถึงความหวังใหม่ ที่พระองค์ทรงประทานให้ลูก ความชื่นชมยินดีและกำลัง ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ขอพระองค์ทรงสำแดงให้ลูกได้เห็นการอวยพรของพระองค์ มาเหนือชีวิตของลูก เมื่อลูกไว้วางใจพระองค์ ลูกขอวางทุกสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหากับลูก ในวันนี้ ความกลัวทั้งหมดของลูก ความวิตกกังวล และความสงสัย ลูกขอมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพ ความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเจ็ด นั่นคือสิ่งที่ลูกอยากจะสัมผัสในวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงทำงานในชีวิตของลูก และผ่านชีวิตของลูกในวันนี้ พระเยซู ขอบพระคุณที่ในพระองค์ ลูกมีทุกสิ่งที่ลูกต้องการในวันนี้ ลูกรักพระองค์ และวันนี้ลูกขอพูดว่า พระเยซู พระองค์ทรงเป็นการอัศจรรย์ของลูก ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์